It's all about you, my butterfly. Every time I come.
ตอนนี้ถึงขั้นไหนแล้วครับ
ตอนนี้กำลังถึงขั้นสุดท้ายกำลังจะจะรอแจกเสื้อ
อ่าใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใกล้จะเสร็จแล้วครับแต่
ตอนนี้ก็เวลากี่โมงแล้วครับ
วันนี้ถ้าดูเวลานะครับ ตอนนี้ดู อีกสิบนาทีเที่ยงคืนครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะเสร็จสักสี่สี่ทุ่มครึ่ง
อืม แล้วทำไมได้เสร็จเที่ยงคืนครับ
เนื่องจาก people ของน้องๆนี่เยอะครับ เรา control ไม่ค่อยได้
อ่าเข้าใจครับ งั้นเราไปดูการบูมของน้องดีกว่านะครับนะครับ นะดูการบูมครับ เลยไปเลย
너의 이름 세 글자 너무나 설레는 걸 Baby 네 작은 상처 하나 내가 아무게 해줄게. 나의 사랑 그대여. Yeah, 넌 마치 나비처럼 꽃 찾아 날아다니는 저 아이처럼 순수한 눈망울을 머금고.
เราจะมาดูการบูมของน้องๆกันอีกครั้งนะ
มันเบี้ยวเออ
สังเกตดูเสียงของน้องๆแต่เริ่มจะอิดออดกันแล้วนะครับ เพราะว่า น้องนี่ได้ ยังไม่ได้พักมา
อืมจบลงเลยครับ อ่าเลยครับ
นี่คือหัวหน้าของเรา หัวหน้าของเราวิชิต วันนี้อาจจะวันนี้อาจจะหน้าตาเคร่ง
อืม
หน้าตา คำเครียดไปหน่อยเพราะว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้นอนมาสามคืนแล้วนะครับ
วันนี้ ทำท่านมีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับวันนี้
ถือซื่อเปิดบ่เป็น ถือเฉยเปิดไม่เป็น
สังเกตดูขอบตานะขอบตาจะค้ำแล้ว ทำงานหนัก ไปยัง
It's all about
สาวๆด้านนี้ โอ้
ผสมผสม
เมื่อกี้เมื่อกี้เขาบอกว่ามีพระสงฆ์ด้วยแต่ว่า
Feel like I'm gonna dream every time.
เหลืองใหญ่เหมือนกันนะ
무심코 하늘을 봐.
อ่านะครับ ตอนนี้กำลังซีเรียสกันอยู่มากนะครับ
เขาซีเรียส
อืม
หลาย หลายหลายคนอาจจะไม่เข้าใจคำว่ายุงขบ ยุงขบนี่คือยุงยุงกัดครับ
ยุงขบคืออะไรครับ อ่ายุงกัด มีภาษาลาวเกิดขึ้นด้วยนะครับอยู่เนี่ย อ่ามาดูการบูมต่อนะครับ
ถ้านับรอบนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นรอบที่กี่ร้อยแล้วนะครับแต่ว่าน้องก็ยังเหมือนเดิม
โอเค
น้องๆน้องๆแต่ละคนนะครับ เรียกได้ว่าเหงื่อเนี่ยจะไหลไปเต็มทั่วเลือบดากเลยเพราะว่า น้องเหน็ดเหนื่อยจากการ ตรากตรำบูม ซึ่งมันดำเนินมาตั้งแต่สี่โมงเย็นตอนนี้ก็เที่ยงคืน เลือดเหงื่อหำของน้องๆผู้ชายหลายคนอาจจะไหลย้อยไปเฉอะแฉะมีกลิ่นด้วย ซึ่ง ซึ่งเราอาจจะไม่อยากรู้ในจุดนั้น
내 하루 속 넌 아마 로맨틱한 네 드라마 날 울고 웃게 하죠. No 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 잠들지 못하겠는데 네 이름을 불러보는데 넌 수줍은 듯 고개를 돌리고 No matter what 이렇게 좋아하는데.
น้องเขาไม่รับปากเลย นี่คือนี่คือความนี่คือความรู้สึกของน้องๆบรรยากาศโดยรวมๆแล้ว คือน้องเขาเนี่ยผมสงสารน้องๆเขามากเลยนะครับ น้องเขาเริ่ม
เหนื่อยละ
เริ่มบูมมาตั้งแต่สี่โมงครึ่งจนถึงตอนนี้นี่มันถึงเวลามาเที่ยงคืนแล้วนะครับ เรียกได้ว่านี่เหงื่อใครอาจจะ เต็มไปที่หลืบดากและล่องก้นของเขาและหล่อนเหล่านั้นนะครับเขานี่ยังไม่หยุดเลย
อ่ะเฮ้ยเหี้ยมีน้ำหรือเปล่าวะ
ตอนนี้เราจะมา บุกบุกป่าอเมซอน โอ้โห ดูนี่
รู้สึกเหมือนกูจะบ้าอย่างนี้ไม่รู้วะ
ดูหนทางที่เขาให้เราขึ้นมาเนี่ยมันมันมันไม่ใช่ทางที่คนเขาจะมาเดินพลุกพล่านกันเลยนะ แต่เราก็ต้องมา เมื่อเขาสั่งให้เรามาแล้ว โอ้ เราจะไม่ทันอ๋อเขาบูมแล้ว ขึ้นอีกสิ
เอาละ
นายขึ้นอีกสิ
เอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งสูงเยอะเลย แม่งไม่เห็นไม่หมดอีกมึงถ่ายมันดิเสีย มึงพูดเลย
นี่คือบรรยากาศของน้องๆนะครับ หลายๆคนเขาคงอยากกลับนะครับหนึ่งในนั้นก็คงรวมถึงผมด้วยแต่เราก็ยังกลับไม่ได้ เหนื่อยครับผมก็เหนื่อย เราอาจจะให้ท่านได้ดูหนทางที่เราปีนขึ้นมานี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมขึ้นมาทำไมนะ ตามคำสั่ง
เพื่อนน้องๆครับเพื่อนน้อง
เพื่อน้องๆครับเราต้องทำ ถ้าคุณมายืนอยู่ตรงที่ผมยืนอยู่คุณจะได้ความรู้สึกเหมือน อยู่ท่ามกลางวงดุริยางค์ประมาณสิบวงนะครับ คุณจะได้ความรู้สึกที่แตกต่างมาก ซึ่งในแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาก็จะให้เสียงที่ไม่เหมือนกัน แสบดากแสบก้น นะครับมันเป็นเสียงที่ เขาไล่น้องกลับแล้วเขาซีเรียสกัน
ซีเรียสตลอดเลยครับ
เขาซีเรียสกันตลอดเลยซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ เราควรจะกระพึงทำต่อน้องเลย นี่คือเสียงของเขานะครับเสียงของโทนี่ เรามาฟังเสียงของเขากัน มีคนบอกครับขาหลังเข่งๆ โอ้นี่มันแย่เลยนะการที่เขาบูมแบบนี้เนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยนะเนี่ย มันให้ความรู้สึกที่อยู่ท่ามกลางงานกาชาดมากเลย เสียงรถบัมกับเสียงเมียงูเนี่ยมันปะทะกันยังไงอย่างนั้นเลย อ๋อนี่มันคือเสียงของพี่ๆปีสองและปีสามนะครับที่ตะโกนให้กำลังใจน้องๆปีหนึ่ง ส่วน คนที่พูดอยู่นี่มัน มันปีสี่แล้วนะครับ นี่เราจะให้ดูบรรดาชายชุดดำ ด้วยความเหี้ยมของเขา คงให้เต้ถ่ายนะครับผมเหนื่อยแล้ว เรามาดูโฉมหน้าของเขานี่คือเต้นะครับเต้
ครับผมมือกล้องครับ
เต้มือกล้องครับ
โอ้โทษโทษโทษ อ่านะครับ ตอนนี้น้องไม่รู้ว่ากอดคอกันทำไมนะครับ ผมเริ่มสงสารน้องมาแล้วครับ เพราะผมก็หิวข้าว คิดดูนะครับ ขนาดพี่ยังเหนื่อยขนาดนี้นะครับ น้องจะเหนื่อยขนาดไหนนะครับ
เมื่อกี้เมื่อ
แต่ผมก็เอาใจช่วยน้องๆทุกคนนะครับ ขอให้ได้รุ่นกันเร็วๆนะครับ วิดีโอนี้อาจจะไร้สาระมากเกินไปนะครับ แต่ว่าผมคิดว่ามันต้องมีสาระสำหรับน้องๆทุกคนนะครับ ที่มาบูมในครั้งนี้นะครับ ใช่ไหมครับ คุณมิสเตอร์บิน
มันเป็นสิ่งที่เยี่ยมนะคุณอาจจะไม่ได้อะไรเลยจากคลิปนี้
ครับ แต่อย่างน้อยคุณก็ได้
แต่อย่างน้อยคุณจะได้ความรู้สึกที่
มีความ สามัคคีใช่ไหมครับ
ความรู้สึกที่ปลาบปลื้ม ที่ได้เห็นการรวมตัวกันของ People ปีหนึ่ง
อ่าครับ
ที่ก็ไม่รู้ว่าเขามาทำไมนะครับ
นะครับผม
เขาก็มาตามที่เพื่อนชวนมาบางคนก็มาบางคนเขาก็ไม่มา ตอนผมอยู่ปีหนึ่งผมก็ไม่รู้ผมมาทำไม
อ่าครับ แล้วมาแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
แต่สุดท้ายแล้วผมก็รู้สึกดีครับกับ รู้สึกดีที่ได้มา
เป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมเลยใช่ไหม
มันเป็นความรู้สึกที่ดีถ้าเราผ่านมันไปได้ แต่ความรู้สึกในขณะที่เราประสบกับมันอยู่นั้นมันเป็นความรู้สึกที่ เชี่ยวกราดกราดเกรี้ยว
ไม่รู้จะบ่นทำไมใช่ไหมครับ
ไม่
รุ่นพี่เนี่ย
ไม่รู้ว่า
อืม
มันจะเอาอะไรกับเรา
เออไม่บ่นอะไรนักหนาพูดกันเบาๆก็ได้ใช่ไหมครับ
ไม่รู้มันอะไรนักหนาพูดกันเบาๆก็ได้เรามันสามัญชนใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
เรา พูดกันดีๆแค่นี้แหละ
แต่เท่าที่เขาพูดมาเราก็เข้าใจว่าเขาต้องการให้เราสามัคคีกันใช่ไหมครับ
เราก็เข้าใจเขา แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ ไพเราะเพราะพริ้งรูข้างๆหัวของเราสักเท่าไหร่
อ่าครับ มันก็เป็นรูหูนั่นเอง
นั่นคือรูหู
อ่า เรามาดูการทรเอ้ยการ อันบูมของน้องๆต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กอดคอกันนะครับ ไม่รู้ว่ากอดกันทำไม
น้องเขาอยู่ท่านี้ประมาณสองชั่วโมงกว่านะครับค่ากอดคอเนี่ย
นะครับ เรามาเงียบๆกันก่อนนะครับ มาฟังบรรยากาศในสนามกันดีกว่าครับ
เนี่ย บนสแตนมุมซ้ายของจอนะครับนั่นคือพี่ๆปีสองและปีสาม ได้ร้องเพลงให้กำลังใจแก่น้องๆ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย เขาไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไม่รู้ว่าน้องๆจะฟังเขาหรือเปล่า เพราะน้องๆนี่อ๋อ น้องๆนี่มีการตอบรับเขาแล้ว ได้มีการร้องเพลงสานต่อกัน ไอหัวที่ท่านเห็นดำๆนี่คือหัวเต้นะครับไม่รู้ว่ามันจะเข้าจอมาทำ หาพระสงฆ์อะไร
โอเค คนดี ด้วยใจเรา เป็นกันเจ้าแต่ฟ้าคาง เป็นสายเกียรติให้ยืนนาน บริหารศาสตร์ มองบน สายเกียรติให้ยืนนาน บริหารศาสตร์ อุบล เป็นภาพบรรยากาศที่ขนลุกเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งผมเองก็ขนลุกไปตามๆกันนะครับ
수가 없어. Don't know much I love you. Every time I come close to you, Every time I'm kissing you, feel like I'm gonna dream every time. I get butterfly. Beautiful girl. 무심코 땅을 봐.